หนุ่มพเนจรเหมือนได้ย้อนวัยก็คราวนี้นะคะ เมื่อมีขุนพลเพลงเพื่อชีวิตรุ่นหลังทั้งฮิวโก้จุลจักรและเป้อารักษ์มาย้อนความหลังเพลงหนุ่มพเนจร กับต้นฉบับหงาคาราวานค่ะ ที่ศิลปินต่างวัยได้มาแจมดนตรีกันอีกครั้งก่อนขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ฉลองวัย 75 ปี ศิลปินแห่งชาติ ในคอนเสิร์ต 75 ปีบริบูรณ์สุรชัยจันทิมาธรในวันอาทิตย์ที่ 7 พฤษภาคมนี้เรียกว่าเป็นศิลปินต่างรุ่นที่รู้ใจค่ะ part ดนตรีก็มีการปรับจูนหากันทันทีหน้างาน อย่างคุณเป้อารักษ์ที่นำแบนโจ เครื่องดนตรีคู่ใจติดตัวมา ก็เปลี่ยนหน้าที่จากร่วมร้องเป็นร่วมเล่นด้วยซะเลยค่ะ ซึ่งเพลงที่สองหนุ่มจะขึ้นโชว์ก็มีทั้งหนุ่มพเนจรและมาริไกล ซึ่งล้วนมีความหมายต่อใจนะคะ สะท้อนยุคสมัยของตำนานเพลงเพื่อชีวิตค่ะ
จังหวะมัน สนุกหน่อยหนึ่งแล้วก็สีสันมันจะได้ขยับหน่อยหนึ่งแค่นั้นเองนะครับแล้วก็เนื้อหาเรื่องราวก็เป็น คล้ายๆเป็น เรื่องในอดีตของใจเราเราเคยเป็นหนุ่มพเนจร เรามีเพื่อนที่ไปตายอเมริกาเราก็มาเขียนเพลงเหล่านี้ ที่ตายเพราะว่าเขาไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยหรอกเขาไปใช้ชีวิตที่นั่นแล้วก็ ตายที่นั่น ก็เลยอุทาหรณ์อยากจะเขียนสอนใจคนไทยทุกคนนะฮะ
เพลงที่2เพลงมาริไกเนี่ยเป็นเพลงใหม่สำหรับผมแต่ว่าหนุ่มพเนจรเนี่ยเป็นเพลงขวัญใจตลอดกาลครับ มีโอกาสได้เล่นด้วยก็เป็นเกียรติมากๆครับ จะเก็บไว้ให้ลูกให้หลานดูครับ
งานนี้อยู่ในปฏิทินมานานแล้วน้องกันตรึมเขากับผมก็จะสนิทกันอยู่เลยติดต่อกันตลอดเวลา บางทีถ้าเล่นดนตรีเมืองเดียวกัน พวกเราเล่นเสร็จเราก็จะไปตามไปหาดูน้าหงาเล่นต่อ แล้วก็ผมส่วนตัวก็ชอบวงดนตรีที่แบ็คน้าหงามากๆด้วย ผมว่าเป็นหนึ่งในวงที่น่าแจมด้วยที่สุดแล้ว
การได้แขกรับเชิญเป็นคนเพลงรุ่นหลัง ผู้จัดงานก็หวังให้ตำนานดนตรีในยุคแห่งการค้นหาความหมายชีวิตได้ส่งต่อไปถึงคนอีกรุ่นนะคะ อย่างเป้อารักษ์ที่เคยเป็นมือกีตาร์วงร็อกสุดอินดี้อย่างสเลอก่อนหันมาเป็นศิลปินโฟล์กออกผลงานเดี่ยว ก็ต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากเพลงของคนดนตรียุคน้าหงาค่ะ ทั้งมองว่าวงการดนตรีเพื่อชีวิตยุคนี้ก็มีดีไม่น้อย เพราะหลายวงรุ่นใหม่ที่ขับเคลื่อน หากที่ไม่เหมือนเก่าก็คือการเล่าเรื่องด้วยภาษาดนตรีที่ต่างออกไปค่ะ
เดี๋ยวนี้มีไททศมิตรแล้วครับ มีไททศมิตรแล้วมีวงอีกหลายวงครับซีโร่ฮีโร่มนัสวีอะไรเงี้ยครับก็ยังมีต่อไปแต่ว่ามันอาจจะเป็น เรื่องแนวเพลงที่มีในประเทศไทยอย่างเดียวเพราะในฝรั่งเขาก็จะเรียกว่าเป็นคันทรีเป็น country rock เป็น Southern rock เป็นอะไรอะ outlaw country ไปแต่ว่าเมืองไทยก็จะเป็นเพื่อชีวิต ถ้าให้ผมคิดนะถ้าในเมืองไทยเนี่ยเพลงป๊อปก็จะพูดถึงเรื่อง รักๆอย่างเดียวแต่ถ้าพูดถึงเรื่องของคนอื่นอย่างที่น้าหงาหรือว่าน้าแอดทำเนี่ยก็จะกลายเป็นเพื่อชีวิต
ขึ้นคอนเสิร์ตกับศิลปินเพื่อชีวิตชั้นครูก็ถือว่าอุ่นเครื่องไว้ก่อนนะคะ เพราะทั้งเป้อารักษ์และฮิวโก้เตรียมทำเพลงชุดใหม่ที่เผยว่าจะมีกลิ่นอายของดนตรีคันทรีค่ะ